กระบวนการเอ็กโซไซโตซิสและกระบวนการเอนโดไซโตซิสเป็นการเคลื่อนที่ของสารเข้าออกเซลล์แบบไม่ทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ การเข้าออกแบบนี้ใช้พลังงานอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตทุกครั้ง
การลำเลียงสารแบบเอ็กโซไซโทซิสเป็นการลำเลียงนอกเซลล์ สารพวกนี้มีขนาดใหญ่ไม่สามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ ต้องอาศัยส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ช่วยนำสารออกจากเซลล์ ไรโบโซม ไรโบโซมทำหน้าที่สร้างโปรตีน โดยจะพบไรโบโซมกระจายทั่วไปในไซโทพลาสซึม สร้างโปรตีนไว้ในเซลล์ ส่วนไรโบโซมที่ติดกับ ER ประเภท RER สร้างโปรตีนส่งออกมานอกเซลล์
ขั้นตอนการขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์จะอาศัยกระบวนการเอ็กโคไลซิส โปรตีนสังเคราะห์จะถูกสร้างขึ้นที่ RER และถูกส่งต่อไปยังกอลจิบอดี้ หลังจากนั้นจะส่งไปยังถุงบรรจุเวสิเคิลที่สร้างจากกอลจิบอดี้เช่นกันก่อนจะปล่อยออกสู่นอกเซลล์ ถุงเวสิเคิลจะหลวมตัวเข้ากับเยื่อหุ้มเซลล์และปล่อยโปรตีนออกจากเซลล์
เอนโดไซโตซิสเป็นการลำเลียงสารขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์แบ่งออกเป็น 3 วิธี
เอนโดไซโทซิสนะคะ 1. ฟาโกไซโทซิสเป็นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ที่พบได้ในเซลล์จำพวกอะมีบาและเซลล์เม็ดเลือดขาว โดยเซลล์สามารถยื่นไซโทพลาซึมออกมาล้อมอนุภาคของสารที่มีขนาดใหญ่เป็นของแข็ง ก่อนที่จะนำมาเข้าสู่เซลล์ในรูปของเวสิเคิล 2. พิโนไซโทซิสนะคะ เป็นการนำอนุภาคของสารที่อยู่ในรูปสารละลายเข้าสู่เซลล์ โดยการทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เว้าเข้าไปในส่วนไซโทพลาซึมทีละน้อย จนกลายเป็นถุงเล็กๆ เมื่อเยื่อหุ้มเซลล์ปิดสนิท ถุงนี้จะหลุดเข้าไปในเวสิเคิลอยู่ในไซโทพลาซึมค่ะ 3. การนำสารเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับ เป็นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ที่เกิดขึ้นโดยมีโปรตีนตัวบนรับเยื่อหุ้มเซลล์ สารที่ถูกลำเลียงเข้าเซลล์ด้วยวิธีนี้ จะต้องมีความจำเพาะในการจับกับโปรตีนตัวรับ ที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ จึงจะสามารถนำเซลล์เข้าได้ หลังจากนั้นเยื่อหุ้มเซลล์จึงเว้าเป็นเวสิเคิลหลุดเข้าภายในเซลล์ค่ะ